งั้นการที่มีพระชนมายุยืนยาวเนี่ยเพราะไม่ทำปาณาติบาต การที่ไม่ถูกประทุษร้ายไม่ถูกรังแกไม่ถูกรังเกียจเพราะไม่คิดเบียดเบียนใคร เป็นต้น นั้นท่านทั้งหลาย เราเนี่ย บางทีเราได้เห็นผลที่เกิดขึ้นโดนด่าโดนว่าโดนใส่ร้ายเนี่ย ทั้งๆที่เราไม่ได้ไปคิดประทุษร้ายใครเนี่ย พึงรู้เถอะ ว่าเราเนี่ยเป็นคนไม่ดีมา เคยทำกรรมไม่ดีมาแต่ไม่ใช่ไปให้ยอมจำนน แต่ให้เร่งรีบในการทำความดีเข้าใส่ นะอย่าไปโกรธเขาอย่าไปแค้นเขาอย่าไปอาฆาตเขาอย่าไปคิดไม่ดีกับเขา แม้เขาจะคิดไม่ดีกับเราแม้เขาจะโกรธเราแม้จะประทุษร้ายเราแม้จะตัดศีรษะหรือคิดจะทำอย่างไรก็จะไม่คิดไม่ดีกับเขาอย่างเด็ดขาด ว่างั้นตั้งมั่นอย่างนั้นเลย ถึงจะเรียกว่านี่แหละเป็นสมณะจะเป็นพระได้แล้วก็เป็นสมณะเชื้อสายสักยบุตรพุทธชิโนรสก็ต้อง มนสิการอย่างนั้น ไม่คิดจองเวรใครไม่คิดอาฆาตใครไม่คิดพยาบาทใคร ให้มั่นคงในกุศล ในความดีให้แข็งแรงในการตั้งมั่นในกุศล นะ แล้วก็ถ้าจะตายไปก็ไม่เป็นไรหรอก วันนี้ก็มีโยมโทรมาบอกว่า อยากจะไปคณะนี้แหละ แล้วก็จ่ายอะไรต่างๆเรียบร้อยไปแล้ว พอไปตรวจขึ้นมาผลปรากฏว่าเป็นมะเร็ง เป็นหมอด้วยเป็นคุณหมอด้วย เธอก็ทุกข์ใจมากว่ามีลูก จริงๆก็จะไปคณะนี้แหละแต่หมอพรุ่งนี้จะต้องผ่าตัด อย่างเร่งด่วนเพราะว่าโอกาสที่จะลามไปสู่ต่อมน้ำเหลืองเลยว่าไป ก็ถามมาที่อามา ถาม มีติดต่อโยมมานะแล้วก็เอาโทรศัพท์ของโยมมา บอกว่าอยากจะคุยกับอาตมาเหลือเกิน อาตมาก็บอก ก็บอกว่าเยอะเธอบอกว่าตอนเนี้ย สภาพจิต รู้สึก วิตกกังวลแล้วกลัวมาก กลัวมาก นี่ขนาดลองคิดดูเดี๋ยวเป็นหมอนะ เป็นหมอรุ่นพี่หมอนนท์หมอแจงว่างั้นว่างั้น อันนี้ก็เปิดเผยได้เพราะไม่ใช่เป็นเรื่องลับอะไร อามาก็เลยแนะนำบอกว่าหมอ อย่ากังวล ตั้งสติ เราฟังธรรมะมาตั้ง สามสี่ ปีแล้ว และเราก็เจริญกุศล สมาทานกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต แล้วตั้งมั่นในศีลตั้งมั่นในพระรัตนตรัย ถ้าเราตาย สมมติถ้าจะตายวันนี้ เราได้ดีกว่าเดิม ได้ดีกว่าเดิม เหมือนโยมคนหนึ่งบอกว่า เขาตั้งเจตนาไว้อยากจะบูรณะวิหารของวัดเนี่ย เนี่ยเขาก็ไปตรวจเจอโรค ไปตรวจเจอโรค โรคร้ายโอกาสเป็นมะเร็งสูงมากเขาก็ร้องไห้ นี่ก็ร้องไห้มาหา อามาบอกว่า ไปร้องทำไม ก็บอกว่าที่ตั้งใจไว้อะกลัวจะทำไม่สำเร็จผล เราบอกว่าเราสมาทานมั่นคงในพระรัตนตรัยมั่นคงในศีล ตายก็อธิษฐานเป็นเทวดาก็ได้ เป็นเทวดาที่มีศักย์ใหญ่เราจะมาบูรณะให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้ ทันทีด้วย ตายวันนี้พรุ่งนี้สำเร็จผลก็ได้ไม่กี่ไม่เกินเดือนนึงหรอก ดีกว่าการเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์เราต้องไปหาทรัพย์กว่าจะได้ทรัพย์กว่าจะจ้างช่างกว่าจะทำอะไรเราต้องใช้เงินอีกเยอะ แต่ถ้าเป็นเทวดามีศักย์ใหญ่เนี่ย เราจะสามารถไปชวนใครมาก็ได้ คนที่เขามีบุญทั้งหลายเรารู้เรามีอานุภาพนี่ ก็ไปชวนที่คนมีทรัพย์เหลือๆทั้งหลายบอกเออเนี่ยช่วยหน่อยเราจะทำตรงเนี้ย แสดงอานุภาพให้เขาเห็นหรือบุญของเรานั่นแหละมาแสดงแสงญานุภาพให้ปรากฏทำแสงสว่างให้ปรากฏเจ็ดวันเจ็ดคืนเนี่ยใครก็อยากมาบูรณะแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันปรารถนาจะบูรณะ ไม่เกินเดือนหรอก ทุกคนจะหันมาเที่ยวช่วยกันบูรณะเต็มไปหมดใช่ไหม นี่ประการที่หนึ่งไหมอธิษฐานเป็นเทวดาก็ได้ มีฤทธิ์มีอานุภาพหรือ อธิษฐานไปเกิดในตระกูล ที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ พอไปเกิดในตระกูลนั้นตั้งสมาทานระลึกชาติ เราระลึกได้ว่าเราได้อธิษฐานอะไรไว้ แล้วก็บอกพ่อแม่ตั้งแต่ พอระลึกได้ตั้งแต่สี่ขวบ ก็สี่ปีก็สร้างเสร็จแล้วพอสี่ขวบก็พูดเลยแม่พ่อ หนู อธิษฐานไว้ ก่อนที่จะตายเนี่ยต้องการจะบูรณะเนี่ยไม่ทันเสร็จ ตอนนี้หนูปรารถนาจะไปบูรณะจงทำมโนรสของหนูให้เต็มด้วยไปจะพาไปเนี่ยตรงนั้นวิหารนั้น
หลวงพ่อชื่อนั้นชื่อนั้น
ใช่ เอางั้นเถอะ ทึ่งไหมแบบเนี้ยเขาก็ทึ่งว่าเราอธิษฐานระลึกชาติเลย ฉะนั้นไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเรื่องสังสารวัฏถ้าเราทำดีแล้วเราไปได้ดีกว่าเดิมนะครับ พระเนี่ย ถ้าไม่บรรลุนะครับ ท่านก็อธิษฐาน ต่อยอด บรรลุให้ได้ โยมเนี่ย หนูเนี่ยเรียนไม่จบตายก่อนเนี่ยอธิษฐานต่อไปจะไม่เกเร จะเกิดเป็นลูกของ แล้วจะตั้งมั่นในศีล จะไม่ ขี้เกียจเรียน จะไม่กระโดดเรียน จะตั้งมั่นจะเป็นคนดีของแม่คนดีของพ่อคนดีของครูอาจารย์เนี่ย แล้วจะศึกษาให้เก่ง ก็ได้ดีกว่าเดิม ถ้าไม่ตายก็ก็อธิษฐานแบบนี้กลับไปก็เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลย ถ้าตายก็ดีถ้าไม่ตายก็ดีเห็นไหม มันดีทั้งนั้นก็เลยบอกโยมไม่ต้องกลัว จะมีลูกมีพ่อมีแม่ไม่เป็นไรทั้งนั้นแหละเราสามารถเกื้อกูลเขาได้เยอะ ถ้าเราตั้งมั่นในกุศล ไม่เห็นมีอะไรที่จะทำไม่ได้เลยถ้าเรา มีสัจจะ เรามีอธิษฐานนะ เขาบอกว่า เหมือนจะเวลาจะไปบูชาพระเจ้าเธอบอกว่าอยากจะไปเฝ้าพระเจ้าที่อินเดียเธอว่างั้น พอมาป่วยอย่างเงี้ยบอกไม่เป็นไร ถ้ารักษาหาย ไม่ตายต้องไปให้ได้ ต้องไปให้ได้ ไปเฝ้าพระเจ้า ถ้าตายก็จะไปเฝ้า จะไปเป็นเทวดาอารักขาต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่ที่พุทธคยา จะเจริญกุศลฟังพระธรรม ทำพุทธศาสนาให้เจริญ จนถึงโน้นน่ะจนพุทธศาสนาหมดกำลังก็จะไป อุปถากพระปัจเจกพุทธเจ้าฟังธรรมจากพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือโน้นน่ะ รอพระพุทธเจ้าในอนาคตมาตรัสก็ได้ อุดอีกเยอะมากเส้นทางแนวทางวางแผนไว้เยอะ ตั้งไหมเล่า ถึงบอกว่ายังไงยังไงก็ปลอดภัยถ้าเรารู้วัฏฏะรู้สังสารวัฏรู้เจตจำนงในการที่ตั้งใจที่จะทำขอให้เราจริงเหอะ จริงอ่ะ สังสารวัฏมัน มันแค่ขนาดจิตเดียว ฟุบมันก็เกิดใหม่ เพียงว่าทำดีหรือยัง ถ้ายังก็ทำเลย ทำเดี๋ยวนี้ทำตอนนี้ สมาทาน ใช่ไหม ไม่ไม่มันแก้ไขได้หมดเมื่อเราศึกษาคำสอนพระเจ้าแล้วเนี่ย ขณะนี้ก็ได้ทำให้ต่อเนื่องตราบใดยังมีลมหายใจอยู่มีโอกาสตลอด ถ้าลมหายใจขาด ต่อชาติต่อไปไม่หยุด จะระลึกได้ตั้งแต่จำความได้ว่างั้นถ้าเป็นมนุษย์ ถ้าเป็นเทวดาก็จะไม่หลงเยอะฟุบเหมือนเป็นโอปปาติกานี่เป็นเทวดานี่เกิดปุ๊บโตทันทีนะตายปุ๊บโตทันทีเลยนะ ก็ระลึกได้ทันทีเลยว่างั้นหรือมีเทวดาสกิด จะไปอยู่ในท่ามกลางกัลยาณมิตรให้เขาสกิดบอกข้อมูลแล้วโอ้ พอเขาสกิดเราระลึกได้ว่าอ๋อข้าพเจ้าตั้งมั่นไว้ว่าเราจะศึกษาธรรมะต่อปฏิบัติธรรมะต่อเราจะบูรณะเราจะรักษาพระศาสนาทำศาสนาของพระเจ้าให้เจริญ เราต้องการเจริญกุศลเราจะไม่ประมาทตรงนั้น เอากลัวอะไรแต่เนี้ย มันไม่มีอะไรน่ากลัว มันกลัวอย่างเดียวแหละขอให้เรา โลเลเนี่ยมันน่ากลัวเราไม่ตั้งมั่น เราไม่เราไม่มีใจรักในกุศลไม่ได้ทำความดีอย่างต่อเนื่องถ้าทำความดีอย่างต่อเนื่อง ศีลสมาธิปัญญาทำอย่างติดต่อและต่อเนื่องก็ไม่ต้องกลัวปรโลก ใช่ไหม ไม่ต้องกลัวปรโลกไม่ต้องกลัวความตายไม่ต้องกลัวมัจจุมารคือความตาย มัจจุมารก็ขวางการทำดีเราไม่ได้ ไม่ต้องกลัว ขันธมาร ขันธ์มันจะแปรปรวนยังไงบอกว่าขวางเราไม่ได้หรอก รูปขันธ์ขวางเราไม่ได้เวทนาขันธ์ขวางเราไม่ได้สัญญาสังขารวิญญาณขวางไม่ได้เราตั้งมั่นแล้ว ไม่ต้องกลัว อภิสังขารมารคือมันจะคอยกล่อมเราไงไอ้อัธยาศัยเดิมๆอ่ะเฮ้ย ทิ้งตัวเถอะเพลินเถอะ โกรธเถอะอะไรไม่ มันเนี่ยมาขวางเราไม่ได้ตั้งมั่นเลย อภิสังขารมารก็ขวางเราไม่ได้ กิเลส โอ้ยิงกระจอกใหญ่เลยกิเลสว่างั้น ราคะจะมาขวางไม่ยอม ความกำหนัดความขัดเคืองความมัวเมาลุ่มหลงคมหูความหดหู่ท้อแท้กลัวไหมกลัวกิเลสไหม